ครับ พืชสมุนไพรอีกตัวหนึ่งที่อยากแนะนำให้เพื่อนๆได้ปลูกกันนะครับคือต้นชะพลูนะครับเพราะว่าปลูกง่ายนะครับต้นนี้นะครับเนี่ยชอบบริเวณที่ มีดินที่มีความชุ่มชื้นนะครับนี่ปลูกไว้ ข้างๆ แปลงผักข้างๆห้องน้ำนะครับเรารดน้ำง่าย นะครับชอบนะครับอยู่บริเวณที่ดินชื้นๆนะครับใบชะพลูนะครับ หลายถิ่นก็จะเรียกชื่อแตกต่างกันไปนะครับทางนะครับภาคเหนือนะครับก็จะเรียก ว่า ผักพลูนก พลูลิงนะครับปูลิงนกนะครับแต่ถ้าเป็นทางอีสานครับจะเรียกว่าผักอีเลิศหรือผักนางเลิศนะครับภาคกลางนะครับก็จะเรียกผักชะพลูภาคใต้นะครับเรียกว่าผัก นมวา นะครับอ่านี่ครับเป็นสมุนไพรที่ปลูกง่ายอยากแนะนำให้เพื่อนๆมาปลูกกัน นะครับ เอาไปทำอาหารอะไรอร่อยบ้างนะครับ ทางบ้านผมนะครับแถบอีสานเนี่ยนิยมกันนะครับแกงอ่อมต่างๆเราจะใช้ใบชะพลูนี่เป็นผัก นะครับตัวหลักเลยนะครับ ถ้าเป็นอาหารทาง ภาคกลางหรือทางใต้นะครับก็จะเป็นพวกแกงคั่วหอยขม นะครับหรือจะใช้เป็น ผักเคียงสำหรับ ใช้กับพวกยำตะไคร้ใบชะพลูเมี่ยงปลาใบชะพลูนะครับ หรือจะเป็นพวกเอาไปห่อนะครับกินกับ เมี่ยงต่างๆนะครับ หมู ห่อใบชะพลูย่างนี่ก็อร่อยนะครับ สรรพคุณนะครับพืชสมุนไพรมีสรรพคุณอะไรบ้างนะครับ ใบชะพลูนะครับก็ มีสารที่ ต่อต้านอนุมูลอิสระนะครับ มีความเผ็ดร้อนในตัวนะครับเพราะฉะนั้นมันจะทำให้เราเจริญอาหารนะครับใครทานใบชะพลูเนี่ยช่วยเจริญอาหาร เบต้าแคโรทีนนะครับก็ช่วยบำรุงสายตาเราใครที่เป็นโรคตาฝ้าตาฟางก็แนะนำนะครับในนี้ก็จะ คนที่เป็นโรคเบาหวานนะครับก็ มีสรรพคุณทางยานะครับสำหรับ ช่วยรักษาโรคเบาหวานได้นะครับ คนที่มีปัญหาเรื่องกระดูกฟันนะครับเนื่องจากมันมีแคลเซียมเยอะนะครับตัวนี้ก็ช่วยบำรุงกระดูกนะครับสำหรับคนที่เป็นโรคกระดูกพรุนนะครับ ช่วยขับเสมหะนะใครที่ไอเจ็บคอนะครับใบชะพลูเป็นสรรพคุณที่ช่วยได้นะครับแก้บิด นะครับ ช่วยในการขับถ่ายเพราะมีเส้นใยอาหารมากเห็นไหมครับประโยชน์เยอะเลยนะครับก็ ลองเอาไปปลูกไว้ทานกันนะครับเดี๋ยวผมจะพาดูวิธีการปลูกง่ายๆขยายง่ายมากนะครับมันใช้ต้นนี่มาชำได้เลยนะครับอันนี้ผมจะเอาไป เอาไปปลูกที่บ้าน ไว้ทานที่บ้านเลยนะครับอันนี้อยู่ที่สวนก็ เนี่ยนะครับ ต้น ใช้ส่วนของลำต้นปักชำก็เกิดแล้ว นะครับง่ายๆ นะครับ เนี่ย แค่นี้เองครับ ปักชำเตรียมดินนะครับถ้ามีดินที่เป็นพวกแกบเผา หรือเป็นแกบ หรือดินเป็นดินที่เป็นปุ๋ยหมักดินปลูกอะไรก็ได้ครับชำง่ายๆแค่นี้เองครับ เสียบเสียบไปครับ ถ้าเป็นต้นที่มีรากเก่าก็ยิ่งดี เกิดง่ายครับ เดี๋ยวผมจะขยายไปปลูกที่บ้านนะครับ เกิดง่ายตายยาก เป็นพืชที่ชอบ เอ่อดินที่มีความชื้นหน่อยนะครับถ้าปลูกบริเวณไหนที่ดินมีความชื้น ต้นจะสวยเสร็จแล้วครับแค่นี้ผมจะเอากลับไปปลูกที่บ้านต่อเพราะว่าอยู่ใกล้ๆครัวที่บ้านหน่อยครับ ครับก็ เดี๋ยวเรามาทำ อ่อมเศษเนื้อโคขุนนะครับอันนี้เป็นโคขุนนะครับเพราะว่า จะได้มีความ นิ่มของเนื้อเปื่อยได้เร็วด้วยแล้วก็มีความมันนะครับเหมาะสำหรับการทำอ่อมนะครับ กับผักที่เราได้มาจากสวนคุณนายสามปอนะครับอันนี้ผักชะพลูนะครับที่ผมบอกสรรพคุณไปแล้วนะครับเราเก็บมาจากหลังบ้านเลยวันนี้นะครับก็ เอามาจากสวนก็จะมีแค่ผักชีลาวกับมะเขือเปราะนะครับอันนี้เราได้มาจากสวนนะครับแล้วก็เป็นพวก ผักเครื่องเทศต่างๆนะครับที่อยู่ในสวนคุณนายสามปอไม่ว่าจะเป็น ข่าตะไคร้นะครับพริกแล้วก็ใบมะกรูดนะครับส่วนหอมนะครับตอนนี้ที่สวนหมดแล้วนะครับวันนี้ก็ซื้อหอม นะครับหอมหัวแดงนี้นะครับมา สำหรับเป็นเครื่องเทศนะครับมาดูนะครับว่าเรามี เครื่องปรุงอะไรบ้างนะครับสำหรับแกงอ่อมแบบลาวๆนะครับวันนี้นะครับนอกจากผักที่ผมว่าเมื่อสักครู่แล้วนะครับเครื่องปรุงเราก็นี่ครับ ตัวสำคัญเลยสำหรับอ่อมลาวๆนะครับก็คือ น้ำปลาร้านะครับปรุงสุกแล้วนะครับตัวนี้ ครับอันต่อมาก็สำหรับใครที่ต้องการปรุงความเค็มเพิ่มเติมก็จะมีน้ำปลานะครับ นะครับอันนี้ข้าวคั่วนะครับเพิ่มความหอมของอ่อมนะครับ แล้วก็ เพื่อจะให้ อ่อมมีสีสันสดสวยแล้วก็มีความเผ็ดจัดจ้านนะครับแล้วก็ใช้พริกแห้งด้วยนะครับ ที่สำคัญนะครับอันนี้ก็ เพิ่มความนัวเข้าไปนะครับเพื่อจะได้ไม่ต้องใช้น้ำปลาเยอะก็เราจะมีเกลือนะครับ ครับมาดูขั้นตอนนะครับก็หั่นเนื้อนะครับ ตะไคร้นะครับ ใส่กับเกลือนะครับ เป็นข่านะครับ ครับพริกแห้งนะครับ ความเผ็ดก็ เอาที่เราชอบเลยนะครับเผ็ดมากเผ็ดน้อยนะครับ ไปก็จะเป็นหอมนะครับ ครับโขลกไปกับ เครื่องเทศทั้งหมดนะครับ ตัวนี้เราจะเอาไปเพื่อให้มันเข้ากับ เนื้อนะครับ ที่เราจะเอาไปคั่วๆก่อนที่จะ แกงอ่อมครับ เราจะต้มน้ำ นิดเดียวนะครับไม่ต้องใส่น้ำเยอะเพราะว่าตัวนี้เราจะใช้การคั่วเนื้อนะครับ ก็ใช้เครื่องแกงที่เราตำไว้นะครับ น้ำเนื้อ เศษ เนื้อเศษโคขุนนะครับที่เราหั่นไปเรียบร้อยนะครับ ก็มาคั่ว ครับคั่วเนื้อพอให้สุกๆนะครับ เราก็จะเตรียมนะครับเครื่องเทศที่เราเตรียมไว้ใส่เข้าไปนะครับก็ ใบมะกรูดนะครับ ตะไคร้ครับ อันนี้ที่เรา หั่นเป็นชิ้นเป็นชิ้นนะครับ ก็ หอมแดงนะครับทุบทุบนะครับตอนนี้ทุบเลยครับก็มาคั่วนะครับ ครับข่านะครับที่หั่นซอยไว้นะครับครับเราก็คั่วจน เนื้อสุกนะครับเครื่องเทศเข้าเนื้อแล้วครับหอมแล้วครับตอนนี้ ครับ ต่อไปก็จะเติมเครื่องปรุงนะครับอันแรกเลยก็คือ ข้าวคั่วนะครับ ครับ ปรุงรสด้วย น้ำปลาร้านะครับ เป็นน้ำปลาร้าต้มสุกมาแล้วสำเร็จรูปมานะครับ ก็ ความเค็มความนัวก็อยู่ที่พวกเรานะครับชอบรสขนาดไหนนะครับของผมจะใส่ประมาณ นะครับครึ่งทัพพีนะครับ ครับก็คั่วให้เข้าเนื้อนะครับ เริ่มมีกลิ่นหอมแล้วครับ ตามด้วยการปรุงรสน้ำปลานะครับอันนี้ก็เช่นเดียวกันครับ จะเค็มจะจืดขนาดไหนก็อยู่ที่พวกเราชอบนะครับผมก็ใส่ประมาณ ถ้าเป็นช้อนก็ประมาณสักหนึ่ง ถึงสองช้อนนะครับ คั่วให้เข้ากันครับก็ พริกสดนะครับพริกขี้หนูนะครับที่เราเตรียมไว้ใส่เข้าไปครับ ครับเมื่อเราคั่วเครื่องเทศกับเนื้อจนสุกเข้ากันดีแล้วนะครับต่อไปก็เติมน้ำนะครับอันนี้เช่นเดียวกันนะครับเราชอบน้ำเยอะน้ำน้อยก็ เติมตามใจชอบนะครับ ผมจะเอาพอแค่ท่วมเนื้อนะครับ ครับเมื่อเรา ต้มน้ำจนเดือดอีกรอบนะครับต่อไปก็ ครับทำมะเขือเปราะนะครับใส่เข้าไป ครับต้มพอมะเขือสุกนะครับ ต่อไปก็ใส่ผักชีลาวนะครับ ตัวนี้ก็จะช่วยให้ กลิ่นแล้วก็รสชาติอาหารออกมาเป็นอาหารอีสานลาวๆนะครับ ครับสุดท้ายตามด้วย นะครับพระเอกของเราวันนี้นะครับที่เรา เอามาแกงมาต้มนะครับก็คือ ครับผักชะพลูหรือผัก อีเลิศนะครับ ครับคั่วให้เข้ากัน แกงนะครับ ครับก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับสำหรับ แกงอ่อมเศษเนื้อโคขุนนะครับใส่ใบชะพลูนะครับ ก็เดี๋ยวมาทานด้วยกันครับ ครับ กลิ่นหอมนะครับ น่าจะอร่อยนะครับเดี๋ยวมาทานด้วยกันครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ต่อท่านนะครับก็ได้โปรดนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่ให้ท่านพลาด คลิปดีๆจากสวนคุณนายสามปอในโอกาสต่อๆไปครับขอบคุณทุกท่านครับ